แจ้งให้ทราบคลิปนี้มีคำหยาบคายและคำพูดที่รุนแรง
อ๋อนี่ไง โอ้เอิร์ธ
เป็นการพูดคุยระหว่างเพื่อนพ้องด้วยกัน
กูเปิดกล่องได้มา เมื่อกี้เลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยครับ
ดอกไม้เห็นไหม
โปรไฟล์เหรอ
ขอบคุณครับ
เออ ฟรีด้วยเคลื่อนไหวด้วยไม่ต้องซื้อเหมือนไอ้ปอนอ่ะ
ไม่ต้องขายเป็นเกาเหมือนไอ้ปอน
อุ้ย
เกา
แดกแต่ไก่เหี้ยแทะแต่ไก่ดูแต่ไก่
แดกไก่แล้วกูเป็น อะไรสัตว์
ก็เป็นไก่
กินไก่แล้วกูไปหนักหัว หัว ป้า
กลายเป็นไก่ไงไอ้เหี้ยดิไก่เยอะแยะไอ้สัตว์
เนี่ยเดี๋ยวสักพักกูจะเปลี่ยนมาแดก เนี่ย
อุ้ย
อ่ามึงอยากมาเป็นแม่กูเหรอไอ้เหี้ยแม่กูโดนแม่กูบ่นกูทุกวันไอ้เหี้ย
กูจะแดกมึงด้วยไอ้สัตว์
ทั้งแดกเหี้ยไอ้สัตว์ยังโดนกูกระทืบไปเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยยังสู้เขาไม่ได้เลยจะไปกินอะไรเขาปอน
มึงจะมาแดกกูได้แดกส้นตีนกูก่อนไอ้เหี้ย
มึงมึงเป็นไก่ที่สง่างามแต่เขาอ่ะเขาไม่ใช่ไก่ไงไอ้เหี้ยคือเขา
ซันซันซัน ซันที่ที่ที่มึงพูดกับกูอะไรนะ
วิวัฒนาการ
ซันซัน
มึงก็ไปหาเรื่องให้
ตีอะไรไอ้ไก่
มึงมึงก็ไปหา
ไม่ใช่ตี
มึงก็ไปหาเรื่องให้ไอ้เหี้ยซันโดนกระทืบอีกคนนะ
ไม่ก็ไอ้ซันมัน
คือมึงมึงโดนกระทืบคนเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่ใช่
เออพีทด่ามันดิพีทพีทด่ามันดิ
ไอ้ ไอ้เหี้ยคือมึงแบบมึงมึงแบบเวลามึงโดนด่าอะไรวะเนี่ยมึงมึงแบบมึงโดนกระทืบคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมมึงต้องลากคนอื่นมาโดนกับมึงด้วยเนี่ยฮะ
เออพีทด่ามันดิพีท
คือ ไอ้เหี้ยมึงไม่มีสมองคิดแต่ปอนมึงชอบลากคนอื่นเข้ามาแบบอยู่ในสถานการณ์ในกับมึงอะไอ้ควายเขาต้องไปโดนกระทืบกับมึงเนี่ยมันใช่เรื่องไหมไอ้เหี้ย
เอาแบบเป็นแรปเลยเป็นแรป เป็นแรปเลย ต่อเลยเพื่อน
เขาก็อยู่เฉยๆของเขาว่ามึงไปดึงอะไรเข้ามาทำไมเนี่ยทำเพื่ออะไรอะปอน
เออต่อเลยเพื่อนแลกตะซอยแลกตะซอย
<laughs>
ลงไปนานลงไปนาน
ไอ้เลย
โมโหจัดนึกว่า
มาร้องไห้แล้วบ้างเนี่ย
นึกว่าลงไปเซ็นใบลาออกไอ้เหี้ยเสียดายใช่ไหม
อันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวได้อยู่
<laughs>
ปอน
พอเงียบเลย
ปล่อยเขาพูดไป ผมไม่อะไรอยู่แล้ว
ปล่อยเขาพูดไปเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่อะไรอยู่แล้วเหี้ยอะไรกูพูดมาความจริงทางนั้นไหม
ต่อเลยครับ
ปล่อยพวกแบบ พวกทาสอะ
พลาดเหมือนงานนะที่แบบไอ้เหี้ยที่กูเอาโซ่แบบลาก ไถหน้าไอ้สัตว์นะ
อุ้ยมันก็ต้องอยู่นะเป็นราชการนะ
ไอ้เหี้ย
เงียบๆสกปรก
โอ้ย
สกปรกเหมือนไงไอ้เหี้ยไปซักผ้าไปไอ้สัตว์
โอ้ โห
ปัญญาอ่อน หนูจะซักหน้ามึงแน่ไอ้เหี้ย
พูดไปพูดไป
ไอ้เหี้ยดีๆแต่ปากเดี๋ยวโดนเขาอัดตูดอะไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยเฮียปอนโอ้โห
คน
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
สามสี่
โอ้ยโอ้ย
ให้ลงมาดิกระเป๋าสามเนี่ยนะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใช่เพื่อนกูได้เป่าสามเพื่อนกูเป่าสามแม่งเต็มเลยต้นข้าว
ไม่เจอปืนเลย
What the fuck where are gun กูไม่มีปืน
พีเอสฟอร์มเถอะ
กูกูมีแต่เป่าสาม
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ละกูเห็นปืนละเก็บอูซี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันทักทายกูมันทักทายกูมันมาแล้ว
ไหนวะไหนวะไหนวะ
บ้านนี้มีคนเปล่าวะ
แถวกูเนี่ย
Holy มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่เอิร์ธมันอยู่เอิร์ธมันอยู่เอิร์ธ
โอ้ โฮริมาตาฟักเกอร์
มันอยู่เอิร์ธมันอยู่เอิร์ธ
โฮรีมาดริด
no no no
นี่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 ขิมระวังนะชั้นสองอ่ะ
เพื่อนไม่เห็นกูแล้วเพื่อนไม่เห็นกูแล้วชิบหายแล้วเพื่อน
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธช่วย
ใครน็อกใครน็อก มันน็อกใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนเราน็อก
ยี่แบริวแม่งโคตรดีดเลยเอิร์ธ
ไอสัตว์เอ้ยมันต้อนรับเพื่อนเข้าบ้าน
เอาระเบิดไฟไปกิน นี่ไงร้อนแรงร้อนแรง <laughs> เปิดประตูหนีเลย
นี่ไงเฮียหมวกกระเด็นเลยสัตว์
อุ้ย
ใครโดนยิง
ทำไมเมื่อกี้เลือดกูขึ้นแต่กูไม่เจ็บวะปอน
ไม่รู้ เลือดมันกระฉูดเลยอะเมื่อกี้
เออกูไม่เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวคนเหล็ก เฮ้ย นี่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 หลังกำแพงนี้เลย เฮ้ย น็อก โอ้โหสวยงาม
โคตรเดือดโคตรเดือด โคตรเดือด
จัตโตบัตเต
น็อกหมดละ
จะถูกมาเต
อุตาอินาโม
เดี๋ยวมันแค่ล้มไม่เหรอ
หนูหนู หนูรู้ป่ะวันนี้แปลว่าอะไร
เพื่อนมันแค่ล้มไม่เหรอ
นี่เพราะว่าคนสันดานต่ำเหมือนเยี่ยปอน
เฮ้ยติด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 
อุ้ย
แต่กูถ้าถ้าถ้ากูดำก็ ก็ก็ก็มึงคงไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ย
อะไรกูได้บอกว่านี่ว่าคนดำไหมควาย
ไม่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 
กูได้พูดไหมมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่ามึงปัญญาอ่อนหรือเปล่ากูบอกว่าคนสันดานต่ำคนสันดานต่ำมา
เขาไม่ได้พูดนะปอน เขาไม่ได้พูดนะเนี่ย
มึงเหวอเหี้ยอะไรมึงอย่ารั่วให้มากไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยนี่คือปกติใช่ไหม
ปกติเพื่อนปกติ
เรื่องปกติเลย
อยู่เรียนขนาดไหนวะเนี่ย
อ๋ออยู่เนี่ยเฮียปอนก็มันก็เก่งในที่บ้านนะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ปอนร้องไห้
ผมผมไม่ทำร้ายใครครับผม
อ๋อมันไม่ทำร้ายใครเอิร์ธ
ไม่ทำร้ายเพราะมึงทำร้ายใครไม่ได้ไงไอ้ควาย
มัน มันมันสู้มันสู้เขาไม่ไหว
อืม
ถ้ามึงทำได้มึงสู้แล้ว
มาร้องไห้
save พี่ปอน
อะไร
น้องบอกว่า save พี่ปอน
อืมใช่ใช่ save กูด้วย
save จะมีเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ต้อง
เฮ้ยเหี้ยนี่ก็พูดไม่หยุดเลยไอ้สัตว์
save อะไรสักอย่างอะ อะไรเหี้ยก็อย่างมึงไม่สมควรได้รับ
แต่ที่เหี้ยพูดมากนะรำคาญปากเหม็นนี่เหี้ย
ไม่สมควรได้รับการ save อะไรสักอย่างไอ้เหี้ย
พูดมากปากเหม็นไอ้สัตว์
มึงปากเหม็นมัน ไอ้สัตว์
โอ
อุ้ย้
ย
มากกว่าไอ้เหี้ย
ไง โง่
แม่ควาย
ควายพ่อเหี้ยมึงได้เก๋เท่ากูค่อยด่ากูควายแล้วกันไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ยอันนี้เรื่องจริงผ่านจอ
จะด่ามีคุย
อุ้ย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 
เรื่องจริงผ่านจอเดี๋ยว
เอา
อุ้ย
ออกกันนี่
ไอ้นี่เนี่ย ไอ้พวกนี้นี่แม่งกัดกันเหมือนหมาเลย
ทำไมกูรู้สึกไอ้เหี้ยกูพูดนี่ไม่ใครไม่มีใครพูดพูดช่วยเลยนะไอ้เหี้ยพีท
กูกูกูพยายามกูพยายามพูดช่วยมึงอยู่ปอนแต่มึงต้องงัดงัดอะไรที่มันจริงๆออกมา
พูดนี่แบบ โอ้โห ไม่เอาพูดไปเดี๋ยวว่า
เอ็มยี่สิบสี่อยู่นี่นะครับ
เดี๋ยวก็ไอ้เหี้ยแม่งก็พูดไม่อยู่เลยน่ารำคาญไอ้เหี้ย
เอ็มยี่สิบสี่อยู่นี่
ก็มึงไม่มีเหี้ยอะไรที่มันเสียงสู้ได้ไงควาย
นี่ไง
มากไอ้สัตว์พูดมากไอ้เหี้ยหุบปากไอ้เหี้ย
อืมหุบมึงมึงก็หุบได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่ได้คุยกับมึงแล้วมึงยังไม่หยุดไอ้ควาย
โอ้ยปอนยังไม่หุบเลย
เออ หุบไหมถ้าไม่หุบเดี๋ยวกูหุบให้เป็นต้นตีนไอ้สัตว์
เป่าสามอยู่นี่นะ
โอ้ยอยากอยากโดน
โอ้โห
อืม
จังเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหช้าตีน
โอ้ยมึงได้โดนแน่นอนอังคารไหน มึงจำ
เหี้ย
เดี๋ยว
คำพูดมึง
วันอังคาร
ที่โรงเรียนร้องขอ
ไว้นะ
เลย
ชีวิตอีกเนี่ย
มึงจำคำพูดมึงเอาไว้เดี๋ยวมึงได้โดนแน่นอนปอนไม่ต้องห่วง
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวจัด
อุ้ย
อืมแค่ตอนนี้ก็บอกว่าน่ากลัวจัดไม่ได้น่ากลัวจริงแน่กูจะให้มึงลงไปแดกแล้วตาซอยเลยอ่ะ
อู้ มึงกล้าพูดได้ไงวะเนี่ยขนาดสันกูยังไม่กล้าพูดเลย
โอ้ยโอ้ย
มันอยู่บ้านไงเดี๋ยวพออยู่โรงเรียนมันก็แบบโอ๊ยปีดเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนั้นอ่ะ
เยี่ยปากยิ่งไม่ดี
โดนอยู่มุมห้องไงเหี้ย
ไอ้ เฮ้ย
ไม่เป็นไรปอนเดี๋ยวเดี๋ยวกู
แม่ง
น่ากลัวจังเลย
ช่วยเว้ย
ช่วยเต้นท่าเดอะล็อกเหรอ
เออ
ว่าอะไรไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปอนยังมีเราอยู่
ต้นข้าวยังนั่งดูอยู่เลยเหี้ยวันหนึ่งไอ้สัส
แล้วเขาก็ยืนดู แล้วเขานั่งเฉยๆนั่งดูอ่ะ
อืมเพราะกูกูทำ
ไปโดนเฮียปอนโดน ดูดูเฮียปอนโดนอัด
กูกูทำอะไรไม่ได้ กูทำอะไรไม่ได้
โอ้ชิต
เฮ้ย คนเพื่อนคนคน
ไหน
ฮะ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 ถอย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 
ตรงไหน โอ
ตรงนี้ตรง้นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออ๋อมันอยู่ฝั่ง
เอา
อ๋อ
นู้นเหรอ
อ๋อ
แม่
โอเคโอเค
เอ้ยมันมันวิ่งมามันวิ่งมาวิ่งมา
เออ
เออ
เอา
ปอนไปเอารถไป
อันนี้พูดเรื่องจริงมันวิ่งมา
ไม่ใช่ผมยัง
ปอนไปเอารถ
อุ้ย
เดี๋ยวกูยัง
เอาให้กูไปเอารถ
เออ
จะผ่านแล้ว
อยู่ไหนละใกล้ยัง
เพื่อน
แถวนี้
ตรงนี้
ประชิดตูดยัง
ตะกี้บีดี
เกือบ
ตรงนี้
อืม
อ่
อุ้ย
อ้าว
า
นี่ไง
ตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหมเพื่อน
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
เออเออเออ เออคำไว้ก่อนนะอย่าให้มันชาร์จมานะ ระวังหัวแตกนะ
มันอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
เหี้ย
เจอละอันต้นไม้นี้ อุ้ยเฮียแม่ง
โอ้โหเหี้ย
สู้ไม่ไหวแน่ๆเลย
อันต้นไม้นี้
พี่กูก็ชอบไอ้เหี้ยนี่เลยว่ะ
ปาระเบิดมาทีเราตายหากันหมดเลยนะเว้ย
ที่ซ้ายมีว่ะเพื่อน
เออลงมาก่อน
กูโดนอ้อม
สวยแล้ว
เราต้องลงไปหลังก่อนอะไปหลังก่อนเลย
มีอ้อมขวาอ้อมซ้าย
ไปหลังอีกหลังอีกถอยหลังมา
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ย ชานมันชาน
คิด
อ๋อหมวกกระเด็นเลย
อยู่ไหนวะ
น่าน่าน่ะ แป๊บนึง
หมวกกระเด็นเลย
เฮ้ยมันไม่ตายวะ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
ฝากชุบหน่อย
ไหนวะ
ชุบเอิร์ธชุบเอิร์ธชุบเอิร์ธ
มีอีกข้างหลังข้างหลังคิมข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาร์คเออ
ซัน ซัน
หนึ่งหนึ่งเออตรงศาลาศาลาฝากชุบหน่อย
พี่ซัน
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มึงดูคลิปเหี้ยนี่ดิ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายกูว่าไม่รอดกูว่ากูไม่รอดว่ะ
มึงดูแชร์หน้าจออยู่ดิ
มึงรอดต้นข้าวอยู่นี่เหี้ย
สวย
ชุบชุบเอิร์ธเลย
หมดยังหมดยัง
หมดหมด
ไอ้เหี้ย
หมดพอดี
หมดหรือตายแล้ว
ไอ้ไอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ต้องพา
เอาใครใครใครจะขึ้นกับกูอะมา
เจอเจอเจอมอไซค์อยู่เจอมอไซค์อยู่
ใครใคร
คิมเดี๋ยวพวกเราต้องไปนะมีมอไซค์อยู่เดี๋ยว
ได้เพื่อน
ไอ้นี่เหี้ยเลยเนี่ย
เราจอดรอนายอยู่ที่ชานชาลาตรงข้าม
คิดว่าด้านหน้าเรามีคนปะคิม
มีดิ
ไม่ต้องข้ามสะพานก็ได้นะ
จอดเลย จอดเลยนะ
เล่นแถวนี้ก่อน
เดินเอา นะเอ่อเนี่ยบ้านเนี้ย ค่อยๆเดินเข้าไป มีอ่ะข้างหน้าเรามีอ่ะตรงไหนอ่ะ
ใช่
What the hell bro ทำไมท่าเนี่ย
รอดูก่อนปะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้หลังหิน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 
ไอ้สัตว์
หินไหน
หน้าเราอ่ะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายซ้าย
อุ้ยระเบิดกู
โอ้มันอยู่ตรงนี้
ตาย
ไอปอน
สวย
ตายตายตาย
ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
อือหือ
ชุบใครก่อนชุบ
เรียกใครมันหาทำแอนิเมชันวะไอ้ช่องเฮียนี่เนี่ย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรหรอก
กูไม่ผิดนะกูเตือนมึงละ
ไม่แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ตอนไหนวะ
สัตว์
ไม่รู้กูเดินปุ๊บแม่งยิงปุ๊บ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 
มันมันน่าจะอยู่มันน่าจะอยู่ได้สักพักแล้วแต่เรามองไม่เห็นเดี๋ยวกูชุบเปิด
กูกูก็มองหลังหินด้านหน้าแบบ
ชุบ
มึงนึก
ด้านหน้าเลยอะ
ชุบชุบกูหน่อยต้นข้าว
สภาพนี่คือการ์ตูนที่เด็กทุกวันนี้ดูดิสัน
แบบตรงนู้นอะหลังหินตรงนู้นเห็นปะ
ต้นข้าวชุบกูหน่อยเพื่อน
กูนึกว่าหลังหินตรง
ไอ้รอด
เอ้า เฮ้ยลืม
นี่ครับพี่ซันนี่ที่ผมตัดได้ไม่ใช่
ขอโทษเกือบแล้วขอบคุณที่เตือน
แล้วตรงนี้มีของให้มึงด้วย
ตรง mark ส้มมันหลบได้ปะ
โอ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยหลัง โอ้โอ้โอ้โห
ล้มตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
หมด
สวย
หมด
ชุบกู
ชุบชุบชุบต้องเข้าเอิร์ธ
ชุบก่อน
กลัวไม่ทัน
ชุบก่อนตาย
ข้าวอยู่ไหนวะ เอ้า
เอิร์ธเอิร์ธชุบกูเอิร์ธชุบกูก่อนเอิร์ธ
<laughs>
ไอปอนช่างแม่งปอนแม่งน็อกช้า
โอ้โอ้โอ้
กูมันล้มกูล้มไปกี่รอบเลยไม่รู้มันเลยนี่
โอ้โห ฮะ
วงบีบแล้วด้วย
ทันไหมเนี่ย
ชุบไปชุบไปทันทันทัน
แน่ใจนะ
เชื่อกูเพื่อน
แต่ไม่รู้ปอนลุกขึ้นมาจะล้มเลยปะถ้างั้นปอนต้องปอนต้องรีบวิ่งเข้าวงเลย
โหวงโคตรแรง มาวิ่งเลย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 
นี่เลยเหรอ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเออ
หาหาที่อยู่หาที่อยู่ไว้ได้ตอนนี้อยู่ในวงแล้วหาที่อยู่ไว้ได้
เออเออ
เฮ้ยต้องข้ามน้ำจ้ะ
ส่วนกูก็ตาย หมอบลงดิ
เฮ้ย
ซ้าย
หมอบลงดิเพื่อนกดหมอบไปวะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้
ชิบหายแล้ว
อีแล้วเอิร์ธโคตรแย่
กูจากไหนวะ เฮ้ย
ซ้ายอะ
เจอแล้ว
ไหนอะเดินมา โอ้วงบีบ
ทีนี้
อืม
ในบ้าน
ทีมกูวิ่งมาอยู่
โอ้ยเอิร์ธเข้าหลังเลยโอ้โห
โอ้โหมันมีในบ้านสองตัว
บอลสองตัวในประตู
เฮ้ยมันมันตีกันอยู่มันตีกันอยู่
บอล ถ้ามันตีถ้ามันตีกันมึงต้อง
ตีกันอยู่
มึงต้องชุบ
โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
เหลือสองตัวในบ้านเล็ก
อืม
สู้ๆ
แม่งกูดูก็มีตัวเดียว
มีก่อใหม่ป่าวะ โอ้โห
โกดังไม่เห็น
ต้องปาระเบิดแล้ว
มีระเบิดปะล่ะมีระเบิดอัดกระต๊อบแม่งเลย
เหี้ย
ไอ้ไอ้ต้องปาระเบิดจริงๆแหละ
เออนี่ต้องปาให้แม่นด้วย
มึงปามึงปาสโมกก่อนแล้วไปเข้าไปปาระเบิดอีกทีในสโมกอะ
เอ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะนั่นมอไซค์
บอลมีระเบิดปะข้างหลัง
มันอยู่ในกระต๊อบอะรู้แค่นี้
อืม
มึงปาสโมกไปก่อนแล้วก็ปาระเบิด
วงบีบแล้ว
เพื่อน
วงบีบแล้วใช่ไหม
วิ่งวิ่งทางนั้นไม่ดีนะ คอยดูด้วย
สโมกข้างหน้ามึงอะ
มันสโมกเหมือนกัน
นั่นไงมันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในบ้าน ปาระเบิดอัดได้ป่าววะเอ้ยมันด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ปาไปเถอะปาปาไปเถอะ ปาแม่งหมดทุกลูกเลยปอนปาปาไว้ปาเลย
เอ้ยติดต้นไม้
วิ่ง
มันเสด็จปาให้หมด
ป่าววะ ติดต้นไม้ป่าววะ
ปาไปปาไป
ว่าติดต้นไม้
โอ้โหโอ้โหย
โอ้
ที่สอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเวลสามร้อย บ้าหรือเปล่า
ได้อยู่ที่สองตาที่แล้วที่สามตานี้ที่สอง
ไม่เป็นไร เอ็น ที เอ็น